ก็มาดิสหรัฐออกตัวหนุนยุทโธปกรณ์ให้เขมร ไทยเวียดนามร่วมมือป้องอาเซียนค่ะ นี่นะคะผู้ชมข่าวที่น่าตกใจอย่างมากในขณะนี้เลยก็คือ วันนี้ค่ะสหรัฐออกตัวเพื่อหนุนยุทโธปกรณ์ทันสมัยให้กับเขมรในการต่อสู้กับไทย ในขณะที่เขมรเนี่ยก็เดินเกมนะคะดอดไปพบคนสำคัญอย่างที่นิสัยคนขี้ฟ้องที่เคยทำมาตลอดนะคะโดยเรื่องนี้เนี่ยพี่เล็กวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหารชื่อดังโพสต์รายละเอียดเอาไว้บอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเขมรดอดพบปาปาโรผบ. US Indo-Pacific Command ของสหรัฐและทูตสหรัฐในมาเลเซียก่อนประชุมหยุดยิงกับไทยค่ะเผยผบ.กองกำลังภาคพื้นแปซิฟิกสหรัฐและทูตสหรัฐในนามทรัมป์หนุนเจรจาหยุดยิงไทยกัมพูชาและหนุนเร่งตั้งอาเซียน Observer Team ให้เร็วที่สุดเดินหน้าความร่วมมือทางการทหารกับกัมพูชาทั้งการฝึกสนับสนุนยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยให้กับกัมพูชาโดยพลเอกเตียเซฮารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาพบปะพลเรือเอกซามูเอลปาปาโรผู้บัญชาการกองเรือภาคพื้นแปซิฟิกของสหรัฐและเอ็กการ์ดคาแกนเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำมาเลเซียค่ะโดยในการพูดคุยนะคะยืนยันในการสนับสนุนการหยุดยิงระหว่างไทยและกัมพูชาซึ่งเกิดขึ้นจาก President Donald Trump และจะคอยติดตามการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงนี้ต่อไปโดยจะร่วมในการจัดตั้งอาเซียน Observer Team ให้เร็วที่สุด นอกจากนั้นทางสหรัฐยังยืนยันที่จะเดินหน้าความร่วมมือทางด้านการฝึกทางทหารและถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านอาวุธยุทโธปกรณ์และอุปกรณ์ที่มีความทันสมัย Deployment System Space Based and Air Surveillance System ที่ถือเป็นการยืนยันในการที่จะรักษาสันติภาพอย่างแท้จริงนี่ก็ถือนะคะว่าสหรัฐเนี่ยยืนยันที่จะเป็นมิตรภาพกับเขมรอย่างแท้จริงท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชานอกจากนี้ค่ะไทยเองก็มีความเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันโดยพี่เล็กโพสต์บอกเอาไว้นะคะว่า NavytoNavyTalk ทัพเรือไทยพบปะกระชับสัมพันธ์ทรเวียดนามยกระดับความมั่นคงทางทะเลเดินหน้าลาดตระเวนร่วมค่ะโดยบอกนะคะว่า Post Visit เผยผบ.ทร.เวียดนามเตรียมเยือนไทยพลเรือตรีจักรสวัสดิ์สายวงศ์ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนกรมยุทธการทหารเรือเป็นผู้แทนกองทัพเรือเข้าร่วมประชุม NavytoNavyTalk ครั้งที่ 5 ระหว่างกองทัพเรือไทยและกองทัพเรือเวียดนามณกองบัญชาการกองทัพเรือเวียดนามเมืองไฮฟองสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเพื่อยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างกันหลังจากที่เริ่มลาดตระเวนร่วมระหว่างกันมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2542 มาจนถึงปัจจุบัน ยังคงมีการปฏิบัติในการลาดตระเวนร่วมกันอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งมีการส่งเรือรบเยือนเมืองท่าระหว่างกันเป็นประจำ แสดงให้เห็นถึงความไว้เนื้อเชื่อใจกันในระดับกองทัพเรืออย่างแน่นแฟ้น ทั้งนี้เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ผู้บัญชาการทหารเรือได้เยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการ และได้รับการต้อนรับอย่างสมเกียรติในบรรยากาศที่อบอุ่น และในปีพ.ศ. 2569 ผู้บัญชาการทหารเรือเวียดนามมีกำหนดจะเดินทางมาเยือนกองทัพเรือไทยอย่างเป็นทางการ เพื่อเป็นเครื่องยืนยันถึงความสัมพันธ์อันดี และความร่วมมือระหว่างกันในอนาคตอีกต่อไปด้วย การดำเนินการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเป็นหุ้นส่วนพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ ระหว่างสองประเทศ และเป็นไปตามแนวทางความคิดทางยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือในการเสริมสร้างความมั่นคงทางทะเลค่ะ เมื่อเขมรเดินเกมหาพวกที่จะเข้าข้างตัวเองเหมือนที่พยายามทำมาตลอด ไทยเองก็มีความสัมพันธ์อันดีกับนานาประเทศเช่นเดียวกัน โดยไม่ต้องไปแต่งเรื่องหลอกเขาด้วยซ้ำ ไทยนะทำเพียงแค่เพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศ เพราะว่าโดนรุกรานจากประเทศกัมพูชาก็เท่านั้นเองค่ะ